Jack it up.
สำหรับแอป True Wallet นะคะ สามารถดาวน์โหลดใช้งาน ด้วยทาง Play Store นะคะ จากนั้นก็สมัครลงชื่อใช้งานนะคะ สำหรับแอปนี้ ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ทุกเดือนให้เราร่วมสนุกนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ แอดจะมาแนะนำกิจกรรมตรงนี้นะคะ ลุ้นรับเงิน หนึ่งแสน บาทนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากเข้าแอปแล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับการร่วมสนุกก็คือเราต้องมีเงินในแอปนะคะ ขั้นต่ำหนึ่งบาทนะคะ ในการร่วมสนุกนะ ระยะเวลาในการร่วมสนุกนะคะ ยังเหลือ อีก ห้า วันนะคะ กับ เก้า ชั่วโมง แล้วก็ สามสิบ นาที สามสิบสี่ นาทีนะคะ สำหรับวิธีการเล่นนะคะ ก็คือเลือกรางวัลที่ชอบนะคะ หรือเราจะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาตรงนี้นะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ รางวัล หนึ่งแสน บาทนี้นะคะ เขาจะให้เพียงหนึ่งรางวัลนะคะ สามารถร่วมสนุกได้ทุกวันนะคะ สำหรับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนี้นะคะ เขาจะมีอยู่ สิบ รางวัลนะคะ ส่วนเงินรางวัล หนึ่งร้อย บาทนี้เขาจะมีรางวัลทั้งหมดนะคะ ห้าร้อย รางวัลนะคะ คนที่จะเล่นนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ต้องมีเงินใน True Wallet อย่างน้อย หนึ่ง บาทนะคะ จากนั้นก็ให้เราทำการโอนเงินนะคะ พอโอนเงินปุ๊บเรา กด โอนเงินแล้วทางระบบเขาก็จะคืนเงินมาให้เราเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีนะ เพียงแต่ว่าคนที่จะร่วมสนุกนั้นต้องมีเงินอย่างน้อย หนึ่ง บาทนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ประกาศผลนะคะ วันที่หนึ่งมีนานะคะ วันที่หนึ่งมีนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ สมาชิกท่านไหนที่ยังไม่มี True Wallet นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ Play Store นะคะ จากนั้นก็ลงชื่อสมัครนะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมลุ้น หนึ่งแสน บาทได้ด้วยกันค่ะ อ่า เดี๋ยวแอดจะ กดเล่นเลยนะคะ อ่า กดไปตรงนี้ อ่า กดไปอย่างนี้นะคะ จากนั้นเขาก็จะมีหมาย เอ่อ หมายเลขขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ที่เราต้องโอนนะคะ นี่เห็นไหม ลุ้นหนึ่งแสนบาทนะคะ สามารถร่วมสนุกได้ทุกวันนะคะ จนกว่าจะหมดเขตนะคะ อีกห้าวันนะ อ่า กดโอนเงินเลยนะคะ จากนั้นเขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะ เราก็กดโอนทันทีได้เลยค่ะ อ่า โอนแบบนี้นะ อ่า พอเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปิดไปนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแจ้งมา เห็นไหมคะ เมื่อกี้แอดมีอยู่ เก้าสิบสาม บาทนะคะ เขาก็คืนมาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็ไปร่วมสนุก เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทต่อไปค่ะ เมื่อกี้แอดร่วมสนุกแล้วนะคะ หนึ่งแสน บาท ลุ้น หนึ่งแสน บาท แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กดเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโอนเงินเพื่อลุ้นรางวัลนะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะว่าเรา ลุ้นรางวัล หนึ่งพัน บาท รับเงินคืนหลังโอนทันทีนะคะ พอเรากดโอนปุ๊บ เขาก็จะโอนเงินมาให้เราทันทีดูยอดตรงนี้ไว้นะคะ แอดมีเริ่มแรก เก้าสิบสาม บาทนะคะ พอหลังจากที่กดโอนไปร่วมกิจกรรมนะคะ เขาก็จะโอนเงินกลับมาให้เราทันทีนะคะ ก็เท่ากับว่าเราไม่เสียเงินนะคะ อ่า กดยืนยันการโอนเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดปิดไปค่ะ นี่แบบนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแจ้งว่าขอบคุณที่ร่วมสนุก คุณได้กดรับสิทธิ์ลุ้นรางวัลเรียบร้อยแล้ว รอประกาศผลรางวัลวันที่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ ผ่านทาง Facebook True Money นะคะ อ่า งั้นไปต่อที่รางวัลที่สามกันเลยค่ะ ไปต่อที่รางวัลที่สามเลยนะ อันนี้ลุ้นรับเงินรางวัล หนึ่งร้อย บาทนะคะ ผู้โชคดีทั้งหมดจะมี ห้าร้อย ท่านนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ นี่กดทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แล้วกดโอนเงินนะคะ จากนั้นก็กดยืนยันการโอนเงินนะคะ อ่าแบบนี้ค่ะเห็นไหม ยอดเงินของของแอดนะคะยังคงเหลืออยู่ที่ เก้าสิบสาม บาทเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นพอเสร็จแล้วก็กดปิดไปนะคะ นี่เขาก็จะแจ้งว่าเหมือนเดิมว่า เราร่วมสนุกสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ได้กดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราก็สามารถมาร่วมสนุกได้อีกนะคะ มาร่วมสนุกกับทางแอปได้ใหม่นะคะ มีระยะเวลาอีก ห้า วันนะคะ เรามาเราก็เข้ามากดทีละช่องนะคะ กดโอนทีละช่องนะ จนครบสามช่องนี้นะคะ ส่วนไม่เข้าส่วนใครที่ไม่เข้าใจนะคะ ทางด้านล่างนี้เขาก็จะมีรายละเอียดอยู่นะคะ แต่ก็คือเหมือนที่แอดทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือกดเลือกเงินรางวัลก่อนแล้วก็กดโอนเงินนะคะ หลังจากที่เราโอนเงินทางระบบเขาก็จะคืนเงินมาให้เราเหมือนเดิมนะคะ เท่ากับว่าเราไม่เสียเงินในการเล่นกิจกรรมนี้นะคะ เพียงแต่ว่าครั้งแรกที่เราเล่นน่ะ เราต้องมีเงินเงินขั้นต่ำหนึ่ง หนึ่งบาทนะคะ ถึงจะเล่น กิจกรรมนี้ได้นะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีแอป True Wallet อยู่แล้วนะคะ ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ ร่วมสนุกนะคะ ลุ้นเงินรางวัลนะคะ มูลค่า หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ เผื่อใครที่จะแบบว่า อยากมีแบบ เผื่อแบบโชคดีนะคะ คุณอาจจะเป็น หนึ่งในร้อยในล้านนะคะ ที่ได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทก็ได้นะคะ หรือถ้าพลาด หนึ่งแสน บาท แล้วก็ยังมีเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ยังไงก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ของฟรีมาอีกแล้วค่ะนะ อาจจะเป็นผู้โชคดี รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทก็ได้นะคะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจก็ เข้าไปที่แอป True Wallet แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้แล้วก็ร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ไม่เข้าใจวิธีการเล่นเนี่ยขอแนะนำให้ดูคลิปให้จบนะคะ ก็คือ พอลงชื่อเข้าใช้งานแอปแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นก็ กดมาที่กิจกรรมนี้เลยนะคะ จากนั้นก็กดเลือกเงินรางวัลว่าจะร่วมสนุกอันไหนก่อนนะคะ แอดขอแนะนำให้เริ่มที่ หนึ่งแสน บาทก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะคะ จากนั้นก็ทำการโอนเงินนะคะ หลังจากโอนเงินนะคะ ทางแอปเขาก็จะคืนเงินมาให้เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับเราไม่เสียเงินในการเล่นกิจกรรมนี้นะคะ แต่ว่าคนที่จะร่วมสนุกกิจกรรมนี้ต้องมีขั้นต่ำหนึ่งบาทนะคะ ถึงจะเล่นกิจกรรมนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ ถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะคะ หรือถ้าสมาชิกท่านไหนที่สนใจก็เข้ามาเล่นนะคะ ถ้าสมาชิกท่านไหนที่ไม่สนใจก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ แอดเพียงแต่ว่ามานำเสนอให้สมาชิกสมาชิกทุกท่านได้รับรู้นะคะว่ามันมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทำให้เราสามารถที่จะลุ้นรับเงินรางวัลได้นะคะ ซึ่งมันฟรีนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปนี้ในวันนี้แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ